นั่นจะแบ่ง
อ่าพี่น้อง
ได้แบ่งให้ลุงหลาน
ลูกแรกเด้อลูกแรกเด้อกระดุมทองมาปลูก
บ้านไอ้หนุ่ม
ลูกแรก แต่ดูเนื้อมัน พี่น้องมาดูเด้อดูด้วยกันลุ้นด้วยกัน
กว่าจะได้กินลอง้
โอ ยพี่น้องเลย
เม็ดใหญ่มาก
กระดุมทองค่ะ
โอ้
กระดุมทอง
โหไม่เต็ม เนี่ยเดี๋ยวดูอันนี้นะพี่น้องนะ
ได้ชิมไหม
ได้ชิมไหม
เนื้อมันไปไหนหมดล่ะครับ
เนี่ยพี่น้องดู ดูดูดู
โอ้ มีอยู่มีอยู่
มีอยู่มีอยู่พี่น้อง มีอยู่มีอยู่
แต่ยังไม่เต็มเม็ดเลย
เอ่อลูกแรกลูกแรก เดี๋ยวดูอีกพี่น้อง โอ้โห
โอ้
อันนี้สวยงาม
มีอยู่มีอยู่ แต่รู้สึกว่าเนื้อจะเป็นอะไร
ลูกแรก ลูกแรกนี่พี่น้อง
ลูกสูง
ได้อยู่
มันเนื้อยังไม่หุ้มเม็ดเนี่ยแต่ได้อยู่พี่น้องนะโอเคนะ
ปีแรก ลูกแรก
ลูกแรกพี่น้องดู
ลูกแรกของต้น
ไม่ใช่อยู่
ของต้น
ยังหมายไม่ใช่ยาย
โอเค เนี่ย
กิน
โอเคพี่น้อง
ฮะ
กินมีนะ
เดี๋ยวชิมให้ดูก่อนพี่น้องเอ้ย
ฮะ ไม่ใช่
ว่ารสชาติ
เมียงหมัน
ยังหมาน
โอเคไหม
มีอยู่สีดำใช่ไหม
พี่น้อง
แก
โอ
จำ
โอเคแกบอกแกแกไปเกะออกมานะแกอยากกินหลาย
เคไหมนะ
ไม่ใช่ของ
นี่
โอ้หวาน
ป่า
โอเคพี่น้อง หวานชื่นใจ